ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่นานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกับผมในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ไปตกปลานะครับ ทุกคนก็มี รอกมารีวิวให้ดูกันนะครับ ภูมิใจเสนอเลยตัวนี้ก็เป็นรอก แบรนด์ Kingdom นะครับนะหลายๆคนคงรู้จักกันดีนะครับ เป็นแบรนด์ของของประเทศจีนนะครับ แต่ว่า ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าพอดีว่าผมเนี่ยอยากได้รอกนะครับสปินสักหนึ่งตัว เอาไว้เล่นกระพงน้ำเช้านะครับ ตีเหยื่อปลอม ไปเดินพวกอาจจะไปเล่นพวกปลาชายฝั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ พวกปลาวังอะไรเงี้ย ผมอยากได้รอกเนี่ยเป็นสเปคเบอร์สามพันนะครับ หนักแบบแค่แบบสองร้อย สองร้อยกรัมหรือสองร้อยนิดๆไม่เกินสองร้อยยี่อะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่อยากได้คือเป็นดำทองนะ เพราะว่าคันน้ำเช้าที่ผมได้มาใหม่เนี่ยเป็นมันเป็นสีดำทองนะครับ แล้วก็ ประเด็นสำคัญเลยคืองบนะครับ ผมตั้งตั้งงบไว้เนี่ยไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผมก็คิดอยู่ครับ จะซื้อรอกอะไรดีนะครับ ในใจก็ชอบเอ่อไดว่าตัวหนึ่งนะครับเล็บล็อตนะดำทองก็สเปคก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็คิดอยู่หรือว่าจะลองเป็น รอก แบรนด์จีนดูบ้างนะครับ ก็เลยเข้าไปใน แอปส้มนะครับ Shopee นะครับ ไปเลือกไปเลื่อนหาดูจนมาเจอแบรนด์นี้ครับ Kingdom Microfly นะครับ ถามว่าแบรนด์นี้มันมีมาสักพักแล้วล่ะ ผมมาเคยเคยลองใช้นะครับ แต่ว่าเป็นตัวเก่านะครับ ที่มีสอง spool แถมมาให้นะครับ แต่ว่านี่เป็นตัวใหม่นะ ของปี น่าจะออกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเป็นข้อมูลผิดพลาดนี่ขออภัยด้วยนะครับนะเป็น Kingdom Microfly นะครับ ก็ เจอมาแล้วสเปคมันถูกใจใช่เลยนะครับนะคือมันตรงใจทุกอย่างเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าสเปคที่ผมอยากได้เนี่ย มัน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 โหดแค่ไหนนะครับ ในราคารอกประมาณพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็สเปคที่เขาให้มาเนี่ย มัน เยี่ยมขนาดไหนนะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับมาครับทุกคนเรามาดู หน้าตาของเจ้ารอก Kingdom ตัวนี้กันนะครับนะครับ ชื่อรุ่นว่า Kingdom นะครับ Microfly นะครับ อันนี้เป็น Spinning นะครับ ผมก็ที่ผมบอกว่าสเปคมันโหดเนี่ยเมื่อเรามาลองดูกันนะครับ มาลองดูฝั่งนี้ก่อนนะครับนะ ก็เป็นเบอร์ สามพัน นะครับ นะเกียร์ ratio ก็คือรอบนะครับ ผมอยากได้เป็นรอบต่ำพอดีนะเป็นรอบห้าสองหนึ่งนะครับนะจุสาย พี อี หนึ่งจุดห้า เนี่ยสองร้อยเมตรนะทุกคน พี อี สอง เนี่ย ได้ยันหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ส่วนเบรกกำลังเบรกที่เขาให้มาเนี่ยเจ็ดกิโลนะครับ ส่วนเรื่องการรับประกัน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะต้องสแกนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ข้อมูลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองพูดเรื่องพูดอะไหล่ก่อนนะครับ พอดีว่าอะไหล่พวกเนี้ย คนก็จะถามกันว่า อืม มันพังเนี่ยมันจะมีอะไหล่ให้เราไหม ผมตอบว่ามีนะครับ เวลาเราติดต่อสั่งอะไหล่เนี่ยครับ ให้เราติดต่อผ่าน แอป Shopee นะครับนะ ก็คือของ Kingdom นะครับ แล้วก็ทักไปที่ข้อความแล้วเราก็ส่งไดอะแกรมให้เขาดูว่าเราต้องการอะไหล่ชิ้นไหนชิ้นส่วนไหนนะครับ เขาก็จะตอบกลับมานะ แต่ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ นะ ก็โอเค เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันครับ อ่า บอกไปแล้วนะครับ รอบห้านะครับ ห้า ห้าสองนะครับ รอบ ห้าจุดสอง นะ ลูกปืนนะครับ มันให้มาโหดมากนะทุกคน แปดบวกหนึ่งนะครับ ก็คือลื่นเลยครับ ลูกปืนแบบลื่นเลยอ่ะนะครับ ก็อันนี้ก็จะบอกนะครับว่า เออเนี่ยเป็นลูกปืนเป็นสแตนเลสนะครับนะ จุสายไนลอนสาย พี อี Made in China นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อแล้วก็เป็นเว็บของเขานะครับ หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะ ก็เปิดพร้อมกันทุกคนนะครับ ผมยังไม่เคยเปิดเหมือนกันรอกตัวเนี้ย ซื้อมาพอสั่งมาถึงปุ๊บแกะวางไว้ แล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสมารีวิวนะ เดี๋ยวลองดู โอเคอ่ามาแล้วครับ เปิดกล่องมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ชิ้นแรกที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นแขนแขนครับ ทุกคนนะครับ เป็นแขนนะ เดี๋ยวลองแกะดูดิ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยแกะพร้อมกันกับทุกคนเลยโอเค อ่า แขนที่ให้มานะครับ ก็เป็นแขนเกลียวนะครับ ทุกคนนะ ก็หนอบเป็นหนอบยางนะครับ หนอบเหมือน เปรียบเทียบนะ เหมือนหนอบของไดว่านะ เหมือนหนอบลอกเบสไดว่าเลยครับ คล้ายๆเลยนะครับ ก็เป็นยางจับนุ่มกระชับมือนะครับ แขนก็เป็นนะ แขนเกลียวนะครับ นะ ก็โอ้โหรอกราคานี้ให้สเปคนี้ก็ถือว่าโหดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่ากันต่อนะครับ พอยกออกมาก็จะเจอถุงนะครับ มีถุงมาในนี้จะเป็นตัวรอก เดี๋ยวผมดูก่อนมีอะไรบ้าง อ่า มีไดอะแกรมมาให้นะครับ นี่ <coughs> ทุกคน อันนี้จะเป็นไดอะแกรมนะครับ ก็เวลาเราจะสั่งชิ้นส่วนไหนเนี่ย เท่าที่ผมบอกนะครับ เราก็ต้องไดอะแกรมเนี่ยส่งไปเขานะ ถ่ายรูปว่าเราจะเอาสมมติเราจะเอาชิ้นที่ สี่สิบสาม ชิ้นที่ ห้าสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะบอกเขาว่าผมเอาชิ้นนี้ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ทักเข้าไปในข้อความใน Shopee นะครับ อาจจะมีแอดมินคอยตอบนะครับ เพราะว่าอย่างนี้คือพอดีพี่ผมแกเคยใช้รอกรุ่นนี้ แล้วฝาเบรกตรงเนี้ย แกหล่นน้ำไปแล้วแกก็เลยสั่งมานะครับ สั่งมาได้นะ แต่ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่ไดแกรมนะครับ ก็จะมีให้ใส่ชื่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นของจริงก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แล้วนี่ก็จะเป็นนะ ก็จะน่าจะเป็น name นะจะเป็น รหัสนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะครับ เนี่ย ส่วนประกอบนะครับ มีทั้งเมนูภาษาไทยเอ้ยเมนูภาษาอังกฤษแล้วก็เมนูภาษาจีนนะอ่ะเราข้ามไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วในกล่องก็จะหมดแค่นี้นะครับมีไฮไลท์ของเราคือ ตัวนี้ นะครับมีถุงมาให้ด้วยอะนะครับ Never stop อ่านว่าอะไรเนี่ย searching อ่ะนี่ครับ Kingdom นะครับแกะกันเลยพร้อมกัน อ้าวนี่ครับก็ นี่หน้าตาของรอกนะครับเบอร์สามพันนะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ารอกหนักกี่กรัมนะครับ รอกเนี่ยตัวนี้หนักแค่สองร้อยสิบกรัมนะ แต่ว่าในนี้เขาไม่มีบอกนะครับแต่ว่ารอกจริงๆหนักแค่สองร้อยสิบเองนะทุกคน เบามาก นะครับเบอร์สามพันที่เบาเลยแหละนะในราคานี้นะครับสเปคแบบนี้โหดๆแบบนี้ ปุ๊บ นี่ครับหน้าตารอก เป็นไง มีนี่ครับ คลิกเสียงด้วย เดี๋ยวให้ดูกันนะครับข้างในนะครับเดี๋ยวเขารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ ดังดีเลยนะทุกคนอ่าอันนี้ครับเปิดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ เสียงของเขานะครับเป็น เป็นลวดกรีดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น spool เหมือนเอ่อเหมือนค่ายดังเลยนะครับค่ายดังของเจแปนก็ใช้แบบนี้แหละ นะครับแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวลองประกอบแขนให้ดูทุกคน ผมอาจจะไม่ได้ผ่านะครับเพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ในการผ่านะ แต่ว่ารู้สึกว่าเบรกหนักมากนะเจ็ดกิโลเนี่ยถือว่าโอ้โห สวายแข่งนะสวายบ่อหน้าดินเหยื่อปลอมครอบคลุมมากนะครับเล่นผมว่าเล่นชาโดก็ได้นะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองประกอบไปดู ลูกปืนแปดบวกหนึ่งอ่ะทุกคน ไม่น้อยนะครับ ถือว่าไม่น้อยเลยนะ อ่าเรียบร้อยครับ ดูความลื่น ถือว่าลื่นเลยนะครับ ดูหมุนครับ หมุนดีเลยอ่ะก็ ลองไล่ข้อมูลดูนะครับเท่าที่ผมหานะครับส่วน line roller ตัวเนี้ยนะครับเป็น เขาทำไล่น้ำหนักมาให้มันเบานะครับแล้วก็ทนต่อน้ำเค็มนะ นี่ครับ นี่ เราเปิดครับเปิดปิดนะครับ แขนคว้านก็มีความแน่นแข็งแรงนะครับ เนี่ย line roller ตัวนี้นะครับก็ทำไม้ทนน้ำเค็ม นะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทาน นะครับผม ส่วนรายละเอียด spool เนี่ยครับแล้วก็เป็น spool เป็น spool โลหะนะครับแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนทานกว่ารุ่นเก่านะครับต้องใช้คำว่ากว่ารุ่นเก่านะครับ นะ ส่วนผ้าเบรกนะครับ ก็ ออกแบบมาให้ปรับง่ายขึ้นนะครับ ฝาเบรกตรงเนี้ย กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยมีกำลังที่ คือแข็งแรงอะครับ เอาอยู่แน่ปลาใหญ่ก็เอาอยู่นะครับผม ส่วนเรื่องแขนคว้านนะครับเขาออกแบบตรงนี้มานะนี่เห็นไหม เขาจะทำเป็นตัวโค้งเนี่ยครับ เขาโค้งรับกับสายนะ เพื่อเพื่อป้องกันนะครับ สายเนี่ยมันเข้าไป เข้าไปพันใน line roller นะครับ เข้าไปพันเข้าไปม้วนอยู่ในตรงเนี้ยนะครับ ก็ ดูแขน นะครับ ออกแบบมา เยี่ยมเลยนะทุกคน นะครับ ลูกปืนเป็นแปดบวกหนึ่งนะครับ เป็นลูกปืนกันน้ำเค็มด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ทุกคนเป็นลูกปืนกันน้ำเค็มนะครับ ก็ คือมันออกแบบมาเพื่อแบบ นะยืดอายุการใช้งานด้วยครับ เป็นลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ แล้วก็เออ มันจะมีฝาปิดอ่ะล่วงมาแล้วตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นแผ่นสแตนเลสปิดนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตครับแป๊บนึง โอเคมาลุยกันต่อ นะครับ ก็ ส่วนเฟืองนะครับ นะเฟืองของรอกเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีความแข็งแรง มากขึ้นนะครับ แล้วก็ มีความเนียนหมุน smooth แล้วก็เสถียรด้วยนะ นะครับ เท่าที่ บริษัทเขาแจ้งไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ชอบมาก แล้วก็แขนเนี่ยครับ อย่างที่แจ้งไปเป็นแขนเกลียวนะครับ เพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็ผมมองว่า ราคาแบบนี้แล้วได้สเปคแบบนี้ มันค่อนข้างจะคุ้มนะครับ นะค่อนข้างจะคุ้มมากเลยนะครับ ใครกำลังมองหารอกตีเหยื่อปลอมนะครับ ที่ราคาไม่แพงแล้วคุณภาพเยี่ยมๆนะ ผมว่าตัวนี้จบเลยนะครับ ลื่นดีเลยนะ นะครับ ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรา ลองขึ้นสาย กันดูครับ ลองขึ้นสายลองใส่สายกันดูแล้วก็ เอาไปลองตีกันดูไหม นะครับ ว่า ตีแล้ว ระยะเป็นยังไงนะครับ การ ส่งเหยื่อการเก็บสายจะมีความเนียนขนาดไหน ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นสาย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปลองตีเล่นดูครับ อ่ะ ทุกคนมาก็ มาลองนะครับ ดูนี่ผมกอสายเข้ามาแล้วนะแต่กอไม่เต็มนะครับกอมา ได้ประมาณสองร้อยเมตรไม่สองร้อยเมตรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ อันนี้เป็น พี อี หนึ่งจุดห้า นะ กอมานะครับก็ สายเรียงตัวได้สวยงามนะ นี่ครับเห็นไหม นี่เป็นสายเก่านะครับ เดี๋ยวต้องซื้อสายใหม่ใส่เข้าไปก็พอประกบ กับคันที่เล่นลำเช้าผมเนี่ยคือดูดีเลยดูสวยเลยทุกคนเห็นไหม เบรกก็ smooth นะครับออกลื่นๆนะครับพอเราปิด ใช่ไหม ไม่มีกระเด้านะออกแบบว่า smooth มากเลยปิดทีนึง เห็นไหม ไม่มีอึ๊กอึ๊กอึ๊กออกไปเลยนะครับก็คือว่าทำมาดีมากนะ นี่ครับเบรกออกลื่นๆนะปิดให้ทีนึงครับนี่ นะ smooth นะนะแล้วลองตีกันดูนะครับว่า เวลาเราตีแล้วอ่ะ นี่ครับปล่อยสายไปเป็นไง ค่อนข้างจะดีนะครับเวลาเก็บสายก็เก็บมาค่อนข้างจะเนียนนะครับ นะ ลองดูทุกคน ลื่นนะ โอ้โหแม่งสเปคคือว่าแม่งดีจัดอะ ในแบบรอกราคาเนี้ย คลายเบรกลองคลายเบรกดูตีดูครับเนี่ยผมทิ้งสายตีนะ ครับ อันนี้มันสายใหญ่นะทุกคนสายไม่ได้เล็กสายใหญ่เลยนะครับ แค่นี้ครับ เวลาพลิกรอกหมุนก็ค่อนข้างจะลื่นเลยนะครับ มีความรู้สึกว่า เนียนนะเบรก smooth คุ้มเกินราคานะครับ เห็นไหมนี่ครับ ออกไปนะครับแล้วก็เก็บสายดู ดูการเก็บสายนะครับทุกคน ว่า มันค่อนข้างจะ เยี่ยมเลยนะผม ชอบเลยครับมาไม่เสียใจนะครับที่ซื้อตัวนี้มานะครับก็ใครชอบนะครับ นะรอกตัวนี้นะ ผมจะปักไว้ในตะกร้าด้านซ้ายนะครับนะในช่องโชว์สินค้าของ YouTube นะครับ นี่ครับ Kingdom นะครับ ไปเจอกันในตะกร้าได้นะครับผมจะหาพยายามปักให้นะครับ นี่ ก็คนส่งเหยื่อค่อนข้างดีนะเหยื่อเป็นเหยื่อตัวเล็กด้วยนะครับไม่ได้ต่อฉายช็อคมานี่เป็นซาสึเกะนะครับ นะตีสวนลมด้วยนะ ก็ทำระยะได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เบรกหนัก เบรกเนียน นะ มีความลื่นนะครับดูดิ เห็นไหม ก็หมุนซ้ายได้หมุนขวาได้นะครับสลับหมุนได้นะ นี่ แจ๋วเลยอะแจ๋วจริงนะครับตัวนี้ มาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการมาลองใช้ให้ดูนะครับก็ลองดูวิธีการเก็บลองดูการเก็บสายแล้วกันว่า เขาเก็บสายได้เนียนขนาดไหนนะครับนะก็สายขึ้นลง smooth นะตรงนี้นะครับ ไม่ต้องลองชิมเลยนะครับนะตรงแนวๆเลยนะทุกคน อ่ะให้อีกทีหนึ่ง นะครับลองดู เนี่ยครับลองดูการปล่อยสายของของ ของอ่าของรอกนะโอ้จริงๆมันไปได้อีกเดียวครับติดนะ ต้องกอสายใส่เข้าไปใหม่นะครับ ค่อนข้างจะดีเลยอ่ะผมชอบมากเลยกอแบบว่าแล้ว ไม่หนักนะครับรอกหนักแค่สองร้อยกรัมในเบอร์สามพันนี่ถือว่าไม่หนักเลยนะ ก็ประมาณนี้ ทุกคน นะครับกับ รอก Kingdom MicroFly ของเรานะครับนะ เบอร์ สามพัน นะครับรอบ ห้าจุดสอง นะครับก็ครอบคลุมทุกงานเลยเหยื่อปลอม ใช้ฝั่ง cast อินซี micro jig ตกปลาหมึก สวายบ่อหน้าดินสปิวเหยื่อปลอมโอ้ ตัวเดียวจบเลยนะครับไปทุกงานเลยนะครับกันน้ำเค็มด้วยนะลูกปืนนะก็ประมาณนี้ทุกคน ก็โอเค นะครับประมาณนี้ จบไปนะครับสำหรับการมารีวิวนะครับก็เจ้าคันกระรอกตัวนี้นะครับถ้าสนใจก็ลองดูนะครับในตะกร้าสินค้านะครับมันจะมีอยู่หรือไม่ก็ใครไปค้นหาดูใน Shopee ก็มีขายนะครับ Shopee ตัวนี้มีขายอยู่นะก็ ถ้าใส่โค้ดแล้วก็เหลือประมาณสักประมาณพันกว่าบาทนะครับไม่ได้แพงมากนะก็เป็นรอกที่มัน คือถ้าคุณมีเงินอยู่พันกว่าบาทเนี่ยคุณจะไปซื้อรอกผมไม่ได้ไม่ได้บูลลี่นะถ้าคุณจะไปซื้อรอกแบรนด์นะคุณก็จะได้ตัวที่มันไม่ค่อย top เท่าไหร่นะครับแต่สำหรับรอกจีนนะครับ ราคานี้คุณได้รอก top เลยนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงนะว่ารอกคุณจะ มีปัญหานะครับก็ทางจีนเดี๋ยวนี้คุณภาพอะไหล่คุณภาพการผลิตนะครับเขาค่อนข้างจะดีนะครับเดี๋ยวนี้รอกแบรนด์ส่วนใหญ่ก็เป็น made in China ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าวัสดุก็มาจากมาจากประเทศญี่ปุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคนก็โอเคนะครับจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับนะครับก็ดูคลิปรีวิวกันไปก่อนนะครับช่วงนี้ไม่มีผลงานเราไปตกปลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะบวชนะก็โอเค นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็น ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับจะเป็นการแนะนำการตกกระพงนะครับตั้งแต่การเริ่มเตรียมอุปกรณ์เลยนะแล้วก็ การเตรียมเหยื่อนะครับนะการ วิธีการใช้เหยื่อแต่รูปแบบเนี่ยคุณจะใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ให้ให้ทุกคนได้รับรู้นะมือใหม่นะครับก็ดูได้นะครับโอเค เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ